ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้าย เอ้า เจอผิดอีกแล้ว กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้สั่ง นี่เลยนะครับ หัวเกียร์นะ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถอด เฮ้ย โอ้โห เลื่อนศูนย์ เดี๋ยวจะถอด นี่ครับ นี่เลยนะครับ มันจะอยู่แบบนี้เลย โอ้ โคตรสวยเลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ออกก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกัน ไม่ออกครับทุกคนครับ นี่ เบอร์ 17 นะของผมนะ ครับผมนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมาเกาะดูนะ เดี๋ยวนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวที่ฉีดนะครับ ฉีดสนิมนะครับ เผื่อสนิมมันกัดนะครับ โอเคครับ เผื่อสนิมมันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ตอนแกะออกครับ โอเคครับ โอ้โห ลมแรง ผมได้ไปเอานะครับ หินเจียมานะครับ เพื่อจะตัดตรงนี้นะครับ โอเคครับ ลักหินเจียแม่พ่อแก่มาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะถอดนะครับ สายนะครับ หม้อออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดไฟนะครับ อันนู้นนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอก พ่อบอกนะครับ เราก็ทำเผื่อๆ ไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนผมจะตัดนะครับ โอเคครับ ก็โอเคครับ ตัดได้ไปซีกหนึ่งนะครับ หยุดพักก่อนครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ สั่งมาจากนอกนะครับ โอเคครับ ลุยกันต่อครับ โอ้โห ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับ ก็นี่นะครับ ผมได้ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่หัวมันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอนะครับ ก็จะให้มาสามตัวนะครับ ไอ้เกลียวเนี่ยของผมต้องให้อันที่ใหญ่ที่สุด เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ หมุนให้มันจมนะครับ แล้วก็เรายัดเข้าไปเลยนะครับ ในนี้นะครับ ถ้าใครไม่ตัดก็เราจะต้องถอดนะครับ เนี่ยเบอร์ 17 นะ แล้วของผมมันถอดไม่ออก ผมเลยโมโหนะครับ ตัดเสียเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอตอนใส่เสร็จก็แล้วกัน โอเคครับ พอใส่เสร็จเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับ ถือมือเดียวนะ นี่ครับ พอใส่เสร็จมันจะเป็น เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ นี่ครับ พอใส่เสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ มันจะละยาวนะ เราก็เวลาใส่ อ๋อ นี่เลย โอเคครับ ไทยประดิษฐ์เฮิร์กการช่างนะครับ ลูกแต่นิดการช่าง นี่นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ